สวัสดีครับผม MORLHAM GAMER ในวันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมคุณถึงควรมี Faust Lobotomy E.G.O::Regret กันนะฮะโดยก่อนที่เราจะไปฟังกันเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะฮะถ้ากดกันแล้วเนี่ยเราไปเข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่า โดยฟอลในร่างนี้จะเป็น Entity ระดับ 3 ดาวที่เรานั้นจะหาแลกหรือว่าหาจากกาชาได้เฉพาะช่วงของตู้เขียว หรือว่าในช่วงของ Walpurgis Night เท่านั้นนะฮะด้วยตัวของน้องเนี่ยจะเป็นสาย Tremor ที่จะมีจุดเด่นในการระเบิด Tremor หรือว่าการกระทำการระเบิด Tremor เป็นวงกว้างนั่นเองฮะโดยน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ต้องเก็บ Tremor เลขหลังหรือว่า Tremor เขากับตัวเองเพื่อใช้กับ skill 2และก็ skill 3นั่นเองฮะและนอกจากเรื่อง Tremor burst เด็ดๆแล้วเนี่ยน้องยังมีการแปร debuff จาก skill ต่างๆของตัวเองได้ค่อนข้างดี และมีประโยชน์กับทีมมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นลดพลังป้องกันลดพลังโจมตีและลดความโมของศัตรูหรือว่าพลาสคอย drop นั่นเอง ใครอยากจะได้ตัวไปฟาร์ม หรือว่าเราเนี่ยจะหาตัวมาบิวทีม Tremor เนี่ยฟอลร่างนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะฮะ เพราะว่านอกจากน้องแกเนี่ยจะสามารถเล่นกับทีม Tremor ได้แล้วเนี่ยน้องยังสามารถจับไปเล่นในทีมทุบหรือว่าทีมที่ใช้ฟาร์มในกระจกได้อีกด้วย หรืออาจจะเป็นในด่านที่มีมอนเยอะๆก็สามารถเอาไปลงได้เช่นกันนะฮะ หรือว่าด่านนั้นนะมีมอนจำนวนมากให้เราเคลียร์เนี่ยก็ฟอลก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ ก็หมดแค่นั้นแหละไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีฮะ